สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทจะมาแนะนำนะครับเทคนิคในการเก็บเลเวลให้ไวนะครับและไม่เสีย stamina นะครับของเกม Wuthering Waves นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเก็บเลเวลได้ไวนะครับจะทำให้ปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับการปลดล็อกเลเวลตัวละครนะครับหรือว่าการปลดล็อกฟาร์มต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่ง Weekly Boss นั่นเองนะครับเราแทบจะอยากเก็บเหมือนกับปลด Weekly Boss เนี่ยให้ได้ภายในเหมือนกับ สองสาม วันนี้นะครับเพราะเดี๋ยว Weekly มันจะรีเซ็ตแล้วนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะสำหรับเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเก็บเลเวลเกี่ยวกับบอสพวกนี้ได้ตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบสาม นะครับ สิบสาม เป็นต้นไปนะเพราะช่วง สิบสามอ่ะมันจะเป็นช่วงที่เรายังไม่มี quest นะครับปกติเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเลเวลกับ quest ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ quest เกมนี้มันนานมากๆนะถ้าเพื่อนๆเบื่อนะครับสามารถที่จะมาแวะตีบอสพวกนี้ได้นะครับไอ้พวกนี้นะแล้วมัน drop Echo ที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโดยหลักๆนะครับบอสนะครับจะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้าตัวด้วยกันนะครับแต่ละตัวเพื่อนๆทราบไหมครับว่าเพื่อนๆสามารถที่จะได้ EXP ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องใช้ Stamina นะครับหรือว่า Wave Plate นะครับใน Wuthering Waves นะครับห้าร้อย ต่อตัวก็ตีเป็น สี่พันห้าร้อย นะครับตีคร่าวๆเพื่อนๆจะได้เลเวลประมาณไม่ต่ำกว่าประมาณ สามสี่ เลเวลนะครับในการที่ตีบอสทั้งหมดนะซึ่ง สบายมากๆเลยเรามีตัวละครเลเวลสี่สิบนะครับเราก็สามารถที่จะเคลียร์ได้แล้วนั่นเองนะนัดยังไม่ได้ปลดอีกหลายตัวเลยนะครับเพราะทุกๆครั้งที่เพื่อนๆฆ่าบอสนะครับเพื่อนๆจะได้โบนัส EXP นั่นเองก็ไปไล่ฆ่าได้ตาม map เลยนั่นเองนะพอเรากดไปปุ๊บมันจะโชว์เหมือนกับ track ให้เลยนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมันก็จะโชว์ใน minimap เลยนั่นเองนะมันจะทำให้เราสามารถที่ไปเก็บเลเวลได้เร็วนั่นเองนะครับแล้วก็คำถามที่ถามเพิ่มขึ้นมานะครับว่าเราควรที่จะฟาร์มของพวกนี้ไอ้เนี่ยพวกด่านพวกนี้ตอนช่วงไหนนะครับหลายๆคนถามนัดนะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฟาร์มของพวกนี้ครับถ้าเราเบื่อๆเราอยากได้เหมือนกับของมาอัพตัวละครครับสามารถที่จะไปได้นะ EXP เนี่ยดีดีดีสุดเลยนะครับในช่วงก่อนเลเวลยี่สิบนะครับแต่แนะนำจริงๆก็คือหลังยี่สิบนะครับค่อยฟาร์มเพราะว่าพวกของพวกนี้มันจะได้สองนะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยเวลาเราฆ่าเนี่ยเพื่อที่จะปลดเหมือนกับปลดในการปลดล็อกอัพตัวละครนะครับอย่างเช่นอ่ะนัทต้องการที่จะปลด Encore ถูกต้องไหม Ascent เนี่ยนัทต้องใช้ถึงประมาณสี่อันในช่วงตอนแรกใช่ไหมครับสองอันหรือสี่อันนี่แหละนัทจำไม่ได้ถ้าเราตีก่อนยี่สิบเราตีบอสก่อนยี่สิบนะครับมันจะตกแค่สูงสุดแค่หนึ่งอันครับแต่ถ้าเราตีหลังยี่สิบนะครับโอกาสสองอันจะสูงมากๆเลยนั่นเองนะอ่ะอันนี้นัทก็แนะนำนะครับถ้าอยากจะฟาร์มของบอสอะไรพวกนี้ ของบอสไอ EXP อะไรต่างๆครับไปหลังเลเวลยี่สิบ หรือ ยี่สิบ ขึ้นไปนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการเก็บเลเวลนั่นเองนะครับแล้วก็ในเมืองนะครับมันจะมีเหมือนกับหลายๆอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับได้รับของรางวัลนะครับเราก็สามารถที่กดคลิกเข้าไปดูได้นะครับโดยการที่เรากด M นะครับแล้วมันจะมีสัญลักษณ์สีดำๆตรงตรงเนี้ยตรงซ้ายมือเนี่ยในการที่จะทำให้เราไปรับเลเวลนั่นเองนะรับของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่า summon อะไรต่างๆนะครับอ่ะแล้วอีกอันนึงนะครับเทคนิคที่หลายคนอาจจะไม่รู้เวลาเราเปิดกล่องนะครับแต่ละ map นะครับจะคล้ายๆ Genshin เลย เราจะสามารถที่จะเหมือนกับแปะเนี่ย แปะ Loot Mapper เนี่ยทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วมันจะโชว์ว่ากล่องอยู่ไหนนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราสามารถกดไปได้ที่ tab นะครับ แล้วมันจะชื่อว่า Loot Mapper นะครับ มันจะใช้ได้แค่ สาม ครั้ง ตอนนี้นะไม่มั่นใจว่ามันจะ refresh ไหมนะ สาม ครั้งต่อหนึ่ง หนึ่ง map ใหญ่นั่นเองนะครับ อ่ะก็คือแบบ continent นี้มันก็จะใช้ได้แค่ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็จะเหมือนแบ่ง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 ไปนั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคการเก็บเลเวลเล็กๆ น้อยๆนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเก็บเลเวลได้ไปถึงถึง ยี่สิบ นะครับเพื่อที่จะเหมือนกับอ่าสามารถที่จะ roll ตัวละครได้นะครับอ่าอีเวนต์อันเนี้ยเพื่อที่สามารถเฮ้ยพอเราปลดเลเวลสูงขึ้น เราสามารถที่จะ roll นู่น roll นี่นั่นได้นะครับหรือว่าสามารถที่จะเอ่ยฟาร์มของได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆจากนัท MYRO Gaming นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมถูกกว่านะครับนัทขอแนะนำนะครับสปอนเซอร์ใจดีของนัทเอง Junebiko Shop นะครับถูกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าแพ็คประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ บาทจะเหลือประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ เท่านั้นเองนะครับสำหรับแพ็ครายเดือนนะครับอ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาพบกับนัทนะครับใน Live ทุกวันนะครับในช่วงนี้นะสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับกับเกม Wuthering Waves นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม